สวัสดีทุกคนเนาะมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่ว่าทางพวกเราได้กักตัวอยู่บ้านเนาะแต่ว่ามื้อนี้เสบียงอาหารของพวกเราเบิดฉะนั้นจึงได้ออกมาซื้อเนาะซื้อของอยู่ของกินอหย่างต่างๆ ไปกักไว้กักตุนไว้เส้นเก่าเส้นเคยแต่ว่าการกักการกักตุนของเราก็สิเป็นประมาณว่าอาทิตย์ละครั้งเนาะประมาณนั้นเออและมื้อนี้เตาสิมาเห็นสภาพการอยู่ในตลาดเนาะว่าเพิ่นจะเพิ่นจะมีมาตรการหรือว่าการป้องกันอีหยังแบบใดในแต่ละร้านบ่หรือว่าอ่าของตลาดอหย่างประมาณนี้ หลายร้านก็อยากว่า ปิดปิดบ่หรือว่ามันยังบ่ฮอดโมงบ่เพราะว่ามื้อนี้ลืมแจ้งเนาะเป็นมื้อวันที่แปดเดือนสี่สองพันยี่สิบช่วงเวลาประมาณสิบเอ็ดโมงสิบสองโมงที่เรามาเนาะหลายๆร้านก็ปิด หรือว่ายังบ่เปิดอันนี้ก็บ่แน่ใจเด้อแต่เบิ่งจากสภาพนี่ก็คือสิปิดแล้วกี้กันว่าซั่นนี่เนาะตลอดตลาดแต่เดี๋ยวจะมาเบิ่งว่าอันผักมีซีซ้อมนี้จะขึ้นราคาหรือบ่หรือว่าจะยังราคาปกติ
อ้าว
ยังยังบ่ได้เป็นเด้
บ่บ่ปฏิเสธ
นี่
เอาอย่างช่วย
มาเอาหลายอย่างนี่เนาะผักกิ๊กแล้วผักกิ๊กเบสิกเนาะผักบงเบิ่งแม่ค้าเพิ่นก็ทั้ง
เพชรตัวนี้เจ็ดโอ้เพชรตัวนี้หาพัน
มีแนวคลุมหัวแล้วก็ปิดปากเนาะ
เลือกเลยเด้อเอื่อย
อัน
คุณน่ะเอื่อยผู้นี้เขาก็บอกเจ้าว่ามันเอื่อยดอก
อันแบบนี้นะเขาเขาจะปิดป่ะ
ห่านตัวนั้นวะ
เออแบบแบบนี้
ก็ปีนี้โควิดไอ
โอ้ปิดหนีโควิด
โดย
เจ้านี่บ่หนีเนาะ
ตัวใหญ่นี่เท่าไหร่
นี่บริเวณโซนนี้แม่นเพิ่นปิดฮ้านหนีโควิดไปละ <laughs> ปาคีนี่ว่า
เอายังไง
กันให้ได้ จานห้าพันแล้ว
จะ จานละเท่าเด้อนี่
หาพันกี่
คือบ่ใหญ่แท้ล่ะนี่
บักเพชรบ้านห้อมเออบักเพชรอันบ้านน้อยสิงดา
ป้าเห็นแล้วจนเป็นตาย้านออกเพชรตัวนี้
บ่ยาน
เอาเอาซะ
เดี๋ยวตื้มให้ก่อน
โดยโดยอันนี้ปลาแดกเพิ่นนี่ก็คือสิแซ่บคือเก่าเนาะ
คงสิบสองมาตั้งหาน่ะ
เออสิบสองแล้วทีนี้
เอาไปส่งเจ็ด
บ่เจ็ดเบื่อ
หันไข่เฮาอยู่บนนี้ไปใส่ละ
เรากลับบ้าน
มันบ่มีไข่
โอ้ไข่เบิด
ไข่มือในฟาร์มมือ
โอ้แสดงว่าหาซื้อไข่บ่มีแล้วแม่นบ่อันตอนนี้นะ
ก็ถามบอกเขาจึงว่าจึงยกให้ ไข่ก็ซื้อไว้แปดแตะ
โอ้แต่ว่าแต่ว่าเขาเจ้าอันนั้นเบิดเนาะ
อืมเขาจะซื้อไว้พลสิบซาแตะตรงนี้เมื่อไว้
เฮาซื้อแต่ตอนครั้งล่าสุดนั่นแหละสามแตะอย่างเอียงเอียงไปเลย
เดี๋ยวนี้แตะสามสิบห้าแตะอันแตะแตะตัวที่ว่าเขาเจ้าขายสามสิบห้านะขายสามสิบห้ามันบูมีไข่
โอ้กระดักกระดอนเนาะถุงมือเนาะตายละโอเคเอาสักสองหน่วยไปก่อนอ่าฮะ
เอาของสิ่งดิโอ้ยอยู่นี่
พอแล้วบอก
เฮ็ดไปเฮ็ดมาเพลงของสิ่ง
ตอนนี้เกิดวิกฤตเนาะไข่เบิดว่าจะมาซื้อไข่จากสามสี่แตะไปอีกคือเก่า
เราก็ยังมาขายอยู่แต่เราบ่มีใครขาย
เออ
มีสามพันกีบ
ปกติเราขายอยู่บนนั้นเดี๋ยวนี้อ่าบ่ฮู้ว่าพักไปเอามาวางใส่ละเราก็ขายดีแห้งจนว่าแบบอยู่ฟาร์มเขาเจ้าบ่มีอันจะส่งแล้วก็คือจะได้ปิดเนาะเบิดอาชีพเพิ่นในณช่วงนี้ว่าซั่นเด้ไข่เบิดฟาร์มก็ต้องได้ปิดซะก่อนหารเพิ่นพอแล้วพอแล้วอ่ะเฮาสิปะเครื่องปะพวกปะพักไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะไปหาเลาะเบิ่งซื้ออื่นต่อก่อนเป็นซีนบ่ฮู้ว่าราคาสิเท่าใดเนาะเห็นแจ้งการออกมากะเพิ่นจะบ่ให้ขายลดลื่นตอนนั้นตอนนี้แต่เฮาก็มาเบิ่งมาลุ้นนำกันเนาะเด้หานี่เป็นแล้ววะนี่
ไข่อ่อน อ่อน
โลเท่าใดละเอ้ยเดี๋ยวนี้เอ้ย
สี่สิบ
ฮะสี่สิบเป็นอะไรคือว่าสี่สิบ
สี่สิบบ่
โอ้
เอาเลยบ่สองลูก
ตามแจ้งการเนาะเพิ่นว่าสี่สิบเบิ่งเนาะเฮามาช่วงช่วงบ่ายช่วงเช้านี่ซีนเพิ่นก็ยังจะหลายเลยแต่คันมาช่วงแลงช่วงอ่าค่ำนี่แม่นซีนอาจจะเหลือน้อยตัวเลือกเฮาก็จะน้อยคือแบบนี้นะเฮามาซั่นผู้เลือกและอีกอย่างคนก็บ่หลายหรือว่าหรือว่าจั่งใดก็บ่รู้ได้รู้แต่ว่าเฮามาช่วงนี้ไว้เลยซะ
เราตื้มให้เด้เราตื้มถุง
อืม
มันดับ
มันมันบ่ได้ดับ
แต่ได้
ขอบใจ ไป
จอมันดับ
เออไปไปหาซื้อต่อ <coughs> เฮ็ดจะได้เมื่อกี้ไข่เฮามันอันนั้นเบิดได้หรือเปล่า
สิบหก
เออไปไปเบิ่งเนาะเราต้องได้มาหาเบิ่งเนาะว่าอันใดที่จะสามารถซื้อกักไว้เนี่ยซื้อเอาให้มันอยู่ได้นานๆกินได้หลายมื้ออย่างประมาณนี้
มี มีอย่างเดียว
มีนี่ก็ยังเหลือหลายอยู่เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งหยังมาเบิ่งเนาะว่าเพิ่นขายจังใดขายจังใดอ้ายอันนี้ยังบ่มี
เอาตัวไหน
ตัวกลาง
ตัวกลางไลท์สามแปดไหม
ต่อต่อหยังต่อโลว่ะ
ฮะ แม่นแล้วตัวโล
เออ
อันนี้เด้
ตัวนี้สามห้าตัวโล
อันอันนี้เด้
ตัวนี้สี่สิบตัวโล ที่จริงขายราคาเดียวกัน แต่ว่าลดให้ที่สามแปด
เอา
เอาตัวคือบ่รู้ตัวอื่นนะสะ
ตัวอื่นมันลดบ่ได้แล้ว
ยามวิกฤตอิหยังแบบนี้แหละถือว่าแบบอ่า
ก็บ่ได้ขึ้นราคาแล้วขายราคาเก่าแหละ
พ่อค้าชาวขายเฮานี่ก็ขายดีเป็นพิเศษเนาะแต่คนที่ค่อนข้างว่ายุ่งยากลำบากหน่อยหนึ่งก็คือพ่อแม่ประชาชนที่ว่าอ่าได้พักเวียกพักงานบ่อิหยังซี้ คนที่ว่าหาเช้ากินค่ำอิหยังจั่งซี้ก็อาจจะเฮ็ดให้มีปัญหาเนื่องจากว่า ในยุคแบบนี้ในณในณวิกฤตแบบนี้คือออกบ้านบ่ได้ให้กักตัวอยู่บ้านบ่ได้ออกไปหาเงินหาคำอิหยังจั่งซี้มันก็เฮ็ดให้เราแบบ เออเงินคำที่เก็บอยู่ก็อาจจะได้จกออกมาใช้จ่ายในยามนี้แหละเอ้าแต่ก็อย่าสู้ๆเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปนำกันนะ
อ่า มาเลาะตลาดเถอะเนาะ
โอ้บ่เลาะบ่เลาะก็ตายแล้วอ้ายเฮาก็มันมีอันสิกินได้
ย่านวะ คือกันนี่แหละ
ดดด
ว่าสิปิดตลาดก็เขาบ่ให้ปิดเด้
อ่าแม่นบ่ล่ะ
เออ
ดนๆ
ช่างช่องเก่า
อาทิตย์ละครั้งก็มาแล้วไป
เอาเลย
เราจะมาเบิ่งหาแนวเฮ็ดแกงหน่อ
ตัวใด
แกงเฮ็ดเอานะมันมันจึงบ่ยากนะเฮ้ยเด้ซื้อเฮ็ดนางฟ้าน่ะนั่นนางฟ้านางแฟ้อย่างไปเด้อย่างก็ย่าง
ไปทางนี้เนาะ
อืม
น้ำยานางใส่บ่
ใส่แหละน้ำยานาง
น้ำยานางของเขาได้
ถุงน้อยถุงใหญ่ถุงน้อยสองถุงใหญ่สาม
เอาถุงน้อย
โอ้ยเอาสงสารแล้วก็แล้วตัว
อ่ะใส่หลายขนาดนั้นเลยป่ะ
ฮะแห้งใส่ลายกับเซฟลายใส่หน่อยกับเซฟหน่อยมันคือกับแป้งนัวนี่แหละ
ไปยังเต็มมั้
ได้แล้ว
ได้เห็นนางเสียเห็นเต็ม
อ่ะเราก็ตื่มนี่อีกเจ้าบ่ยานโควิดบ่ไง
ก็คือกับเจ้าก็ยังมารอตลาดเลย
เนาะคันบ่คันบ่มาขายก็ก็ตายเนาะคันเฮาบ่ออกมาซื้อเฮาก็ตายคือกันไปซะนะ
กัน
อืม
โอเคแล้ว ไปสิปีขึ้นแล้วก็
ฮะเอ้ยบ่ยานโควิดบ่เอ้ย
ย่านน่ะแล้วเฮ็ดจังได๋บ่มาขายลูกค้าก็บ่ได้กิน
หั่นแหละคันเฮาบ่ออกมาซื้อเฮาก็ตายอยู่เฮือนคือกันเนาะ
อ่า เสี่ยงอยู่นี่ล่ะ
นะจ๊ะ
ทา
บ่ซื้อบ่หามันก็บ่ได้คือกันเนาะผู้ใดก็เนาะ
ทาเจลทาหยังใส่สิบห้าพัน
จริงเนาะเอาเจ้าของ
เอาเอาตัวมันใหญ่ๆตัวกี้ตัวกี้เอาไปตามใช่นะ
ไงบ่นะตัวนี้ก็ใหญ่
ถามเรานะว่าตัวได้เสียบนี่
ถามแล้วก็เซฟกันตัวนี้ก็ใหญ่
อืมเออเอา
ต้องอะไร
เออเออเอาจับดิมาเอาเอา
นี่ประมาณนี้เออสิบสองก็พอดีห้าสอง
ขอบใจจับเลยมึงนะ
นี่ใครนะจ๊ะโอ้โหเลยน้อยเลยเอาอย่างบะ
เออ โอ้ <coughs> หาเห็นแล้วเนาะตอนนี้คือไข่นี่จากที่เคยขายแต่ละประมาณยี่สิบห้า
สาวสาวตัวนี้
เออ ประมาณตัวตัวซ่าตัวน้อยนะ
เออ
มาเป็นสามสิบอะไรนะยี่สิบแปดกับสามสิบ
กาแฟ
ยี่สิบแปดกับสามสิบถือว่าราคาค่อนข้างขึ้นสูงเลยล่ะ ลูกชิ้นนะเมื่อกี้
อืมฮัลโหลเหรอ
เออก็
มีเจออะไรเนี่ย
อันนี้โลสองสองอันนี้โลซาว
ตัวไหนเสีย
ตัวแซบตัวนี้จะแซบกว่า
อันนี้เขาเรียกว่าลูกชิ้นอย่าง
งัว
อันนี้ดิ
ตัวนี้ก็งัวแต่ตัวนี้เจ้าหนึ่งอันนี้เจ้าหนึ่ง
คนคนละเจ้าเบิ่งตามสีแล้วเอาตัวสีนี้ซะ
เอาละหนึ่งไม่ต้องไข่
นะ นี่ซะติดอยู่นี่ซะเออ
เห็นห้านไข่แล้วนะตอนนี้รู้สึกว่าห้านเราสิพิเศษคือมีแต่ไข่
เออ แต่ถ้าบ่ฮู้ว่าอ่าราคานี่ก็สิไข่ขึ้นหรือบ่โอ้